แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรนะคะ ตอนนี้ฟังด่วนค่ะ ธกส.เตรียมโอนเงินแล้วก็นัดจ่ายเงินในวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ซึ่งพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ในโครงการประกันรายได้นะคะ จะได้รับสูงสุดถึง 3,900 บาทเลยค่ะ และในส่วนของเกษตรกรถ้าหากมีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับเงินเพิ่มอีกในวันที่ 1 สิงหาคมนี้อีก 2 รายการ ส่วนการนัดโอนเงินในครั้งนี้โอนตรงเข้าบัญชีเกษตรกรกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาแจ้งข้อมูลข่าวสารแล้วก็เรื่องราวดีๆให้กับพี่น้องเกษตรกรฟังอีกแล้วค่ะ ซึ่งในส่วนของวันที่ 1 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ ธกส.เตรียมจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกมันสำปะหลังค่ะ ในส่วนของโครงการประกันรายได้นะคะ งวดที่ 9 ด้วย ส่วนรายละเอียดในการรับเงินครั้งนี้เกษตรกรที่ลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร จะได้รับเงินสูงสุดถึง 3,900 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องที่อยู่ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปีการผลิต 2563/64 ในส่วนของงวดที่ 9 นะคะ ซึ่งก็คือเกษตรกรกลุ่มผู้ที่ปลูกมันสำปะหลังที่แจ้งปลูกกับกรมส่งเสริมการเกษตรหลังวันที่ 31 มีนาคม 2563 แล้วก็แจ้งเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 ในส่วนของราคาอ้างอิงเฉลี่ยในระยะเวลานะคะ ก็อยู่ที่ 2 บาท 46 สตางค์ต่อกิโลกรัม แล้วก็มีการจ่ายชดเชยในครั้งนี้อยู่ที่ 0.04 บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งเกษตรกรสามารถนำมาคำนวณดังนี้นะคะ ก็คือนำ 3,419 บาท คูณกับ 0.04 แล้วก็คูณจำนวนไร่ ซึ่งไม่เกินครัวเรือนละ 100 ตันก็ประมาณ 29 ไร่ ถ้าหากคูณออกมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้รับสูงสุดถึง 3,900 บาทนั่นเองค่ะ ในส่วนของการโอนเงินนะคะ ธกส.นัดโอนในวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ซึ่งข้อมูลข่าวสารนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ค่ะ และในวันที่ 1 สิงหาคมเช่นเดียวกันนะคะ คุณผู้ชมเกษตรกรกลุ่มนี้ถ้าหากท่านมีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับเงินจากทางกระทรวงการคลังอีกนะคะ โดยทางกระทรวงการคลังโอนตรงเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็น 2 รายการ รายการแรกก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อ 200 บาท อีกรายการหนึ่งก็คือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 200-300 บาท ซึ่งจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ 500 บาท ส่วนการใช้จ่ายในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กดเป็นเงินสดไม่ได้นะคะ สามารถรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้น แล้วก็ไม่สามารถสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ Esan Zap นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ 1 สิงหาคม 2564 เกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกมันสำปะหลังเตรียมรับเงิน แล้วก็รับอีก 2 เด้งในส่วนของคนที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ